เย้ วันนี้นะคะเราจะมาดู Official Trailer บทกวีของปีแสงค่ะทุกคน ก็เป็นการแบบว่าจับคู่ใหม่เนาะของกวินกับคริสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเคมีเป็นยังไงบ้าง เนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้าง นัดเคยดูไปแต่ pilot นะคะอืมเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ก่อนไปนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยคอมเมนต์เนี่ยนะคะทุกคนถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราเนาะถ้าอยากให้แบบว่าเรา react ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันมานะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ไปดูเลย
สิบปีที่ผ่านมาผมเรียนจบมาโดยไม่มีเพื่อนสนิท พ่อตาย ทำงานใช้หนี้
ครับส่งทันแน่นอนครับ
แล้วก็
เราแอบชอบแพรมาตลอดเลยอะ
เรามีคนที่เราชอบอยู่แล้วอะ
อกหัก ความพังทั้งหมดก็เป็นเพราะไอ้หมอนี่
เฮ้ย เฮ้ย
ต่อไปใครเป็น buddy ของแพรไหมเฉลยตัวมาเลยจ้า
เราเอง buddy แพรไหม
ทำไมไม่ต้องสวมรอยเป็น buddy ของแพรไหมด้วยวะฮะ
มึงไม่โผล่หัวมา กูกลัวแพรเสียใจ
ไอ้ปีแสง ผู้ชายที่ทำชีวิตผมพัง
พังมานานแล้วยังเนี่ย
ก็สิบกว่าปีแล้วอะครับ
ถ้าซ่อมได้แล้วเนี่ย จะใช้มันทำอะไรอะ
ผมอยากเอาไปให้ใครสักคนหนึ่งอะครับ เผื่อมันจะสามารถแก้ไขอะไรในอดีตได้บ้าง กูจะไปบอกความจริงกับแพรส่วนมึงต้องไปกับกู
ที่แท้มึงแม่งก็คนบ้าวะ ทำไมตอนอยู่มหาลัยมึงไม่เผยด้านนี้ออกมาบ้างวะ
แกต้องใช้ชีวิตในแบบที่แกภูมิใจ แล้วก็มีความสุข
ถ้ามึงให้คนอื่นเขาเห็นตัวตนจริงของมึงบ้างกูว่าใครๆเขาน่าจะชอบมึง
ใครไม่ว่าชอบคนแบบตะกะตะตามแบบนักข่าวกูอะ
กวิ เวลาเราเห็นปีแสงกับกวิอยู่ด้วยกันน่ะเหมือนเป็นเพื่อนกันที่คบกันมาหลายปีเลยอะ
ทำเชี่ยอะไร
กูแต่งกับแพรไม่ได้ กูชอบคนอื่นอยู่
แล้วมึงชอบใคร
ชอบมึง
ย้อนเวลากลับไปนี่กูไปทำอะไรกับอดีตมาวะเนี่ย ให้ทุกนาทีมีความหมาย
เราจะแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นเอง
ปีแสงมันหายไปไหนวะ
มึงก็รู้อยู่แก่ใจอะ มึงตามมารอบเนี้ยกูหายไปจากชีวิตมึงจริงๆแน่
ตอนที่กูไม่มีมึงอยู่ข้างๆ คือความผิดพลาดที่สุดในชีวิตของกู ไม่เอาอีกแล้ว สิ่งที่ฉันเคยพลาดไป
กูดีใจมากจริงๆนะ ที่กูมีมึงอยู่ในชีวิตอะ
แค่โอกาสเดียว
กูเชื่อว่าการที่เราสองคนได้คบกัน มันไม่มีอะไรถูกต้องไปมากกว่านี้แล้ว
รักที่สวยงาม
บทกวีของปีแสง
ทำไมถึงชอบกูอะไม่เห็นจะมีอะไรเหมาะสมกับมึงสักอย่างเลย
ก็มึงน่ารักไง
ไอ้ยะ
พอปะเหตุผลนะ
กวีกับใครนะ ฟังไม่ทัน
พี่นั่งดูแต่ว่ามันสลับ
หนูต้องรีบเข้าใจเนื้อเรื่องไง
สลับโลกเลย
ใช่เพราะต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่านะกับพี่แก้มเนี่ยจะไม่ถนัดสายแบบสลับโลกเลยโหนี่หนูต้องไปอ่านนิยายป่ะวะเนี่ยหนูจะเข้าใจเนื้อเรื่องหรือเปล่า
สลับโลกพี่นั่งดูอยู่ว่าเอา
ก็เปลี่ยนทุกอย่างเลยอะ
ถูกต้องพี่
ตอนแรกบอกว่าพ่อตายใช่ป่ะแล้วเปลี่ยนไปแล้วเหมือนใช่ป่ะพ่อยังอยู่
คุยกับพ่อที่โรงพยาบาล
ไอ้ยาเปลี่ยนทุกอย่างอะ
สลับหมดเลยอะ
อันนั้นอะลูกลูกแก้วอันนั้นอะเปลี่ยนได้ตลอดเลยด้วย
ทำไงวะ
เออว่ะโห
ถ้าพี่พี่ก็นั่งดูแต่ว่ามันจะเปลี่ยนอะไรบ้างก็นั่งดูแต่ละช็อตไป
อืมก็เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตอะที่อยากจะเปลี่ยนเออ
โอ้โหแล้วมันเป็นกลายเป็นแบบสองโลกอะไม่รู้จะสับสนหรือเปล่า
ไม่สองโลกหนูว่าโลกเดียวเนี่ยแหละ
แต่
แต่ feel เหมือนแฮร์รี่ทุกคนเข้าใจ feel ป่ะคือย้อนเวลาได้อะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้อะ
เออใช่ใช่
แต่แฮร์รี่มันจะแบบว่าเห็นยังมีตัวตนเราอยู่ในโลกนั้นอยู่ใช่ป่ะแต่อันนี้คือแบบเปลี่ยนอะไรคือเปลี่ยนเลยไม่มีแบบว่าเราก็กลับไปในตัวเราอะ
ไม่เข้าใจ
โหนั้นไม่รู้จะพูดเนียนเลยนั้นว่าสงสัยนะต้องอ่านนิยายแล้วเนี่ยนะถึงจะหรือไม่หรือไม่นะดูซีรีส์ก่อนดีกว่าแล้วนั้นลองทำความเข้าใจดีกว่าถ้าเราได้ react นะต้องรอดูอะหรือว่าถ้าใครแบบมา spoil เรื่องย่อหรืออะไรนิดหน่อยก็ได้นะเพราะว่าในหัวนะตอนนี้คือตันมากเลยอะทุกคน
เราไม่ต้องพูดถึงค่ะถ้านัดตันพี่ก็ไม่ พี่ไม่รู้จะเสียตรงไหน
ที่ทุกคนเห็นเราเงียบอะเออคือเราเกิดมาไม่เคย react ซีรีส์เรื่องไหนเงียบกันขนาดนี้เลยเนี่ยคู่เราอะ หนูบอกเลย
โอ้อาเอโอ
อันเนี้ยโออาไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเราพลาดอะคือต่างคนต่างรู้เลยว่ามันจะไม่มีคนประคอง
ถูกต้อง พี่นั่งมึนตึบอยู่
เออจับใจความได้แค่มันเปลี่ยนได้อะแล้วมันเปลี่ยนคือเขาเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาอยากแก้ไขอะแล้วก็จากตอนแรกที่ตัวกวินอะหนูนั่นเรียกชื่อจริงเลยนะทุกคนตัวกวินอะเหมือนกับจะแต่งงานกับน้องอ้ายใช่ไหมแต่อยู่ๆพอคิสเปลี่ยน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 ไปเรื่อยๆอะก็กลายเป็นแบบมารักกันเลยอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีเหตุอะไรหลายอย่างอะที่แบบเออทำให้ความสัมพันธ์เขามารักกันเลยอย่างเงี้ย
ใช่
แต่เอาจริงเคมีหนูว่าได้เลยนะพี่แก้มมันเป็นการแบบเปลี่ยนคู่ปกติอะเขาจะเป็นคู่แบบคริสสิงอะไรอย่างเงี้ยตัวกวินเออปกติหนูจะเรียกฟุกนะแต่เหมือนกับว่าตอนนี้ จี เอ็ม เอ็ม จะใช้ชื่อน้องว่ากวินแล้วหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะคือน้องก็เคยเล่นคู่กับคนอื่นมาบ้าง ป่าป๊อตอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเล่นคู่กันมาบ้างแต่ว่าพอมาคู่กันอย่างเงี้ย
อืม
หนูรู้สึกว่ากวินหล่อขึ้น
พี่ชอบ
ใช่ไหมและเสียงพี่แก้มชอบเสียงเขาปะ
พี่ชอบ ชอบพี่ชอบหมดเลย
ตัวเขาร้องเพลงเพราะทั้งคู่เลยนะคู่เนี้ย
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวพี่แก้มลองไปติดตามพี่แก้มต้องลองไปติดตามหนูบอกเลยคู่นี้ร้องเพลงเพราะทั้งคู่
อืม เออเห็นเมื่อกี้มีแบบตอนที่ยืนอยู่บนเวทีอืมใช่ที่ยืนอยู่บนเวที
อ๋อที่คริสร้องเพลงใช่ไหมที่คริสเออเออแต่เสียงกวินเวลาพูดอะ
ตายแล้วค่ะฉัน
เขิน
ฉันมองทั้งตามองทั้งหน้าฟังทั้งเสียง
ไม่ เอาจริงไม่คิดว่าเคมีจะดีขนาดนี้เคมีดีมาก
พี่ว่าดีพี่ พี่ว่าดีเคมีได้ได้เลย
ได้เลยได้เลย
ได้เลยค่ะคู่นี้
ติดอย่างเดียวเนี่ยเราจะดูรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องหรือเปล่า
ไอ้ยาเราต้องไปทำการบ้านหน่อยหรือเปล่าเนี่ยแต่หนูไม่อยากอ่านไปก่อนน่ะหนูกลัวว่าพอหนูไปอ่านแล้ว
ไม่
หนูจะคาดหวังไง
อืมใช่
เออแต่อีกใจนึงไปอ่านแล้วกูจะเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยาก เออจริงแต่พี่ว่าถ้าถ้าเขาไม่ทำให้มัน
งงใช่ไหม
เอ่องงมากมันก็คงเข้าใจไม่ยาก
อืมอืมอืม
จากที่ฟังนัดมันมีแค่โลกเดียวแค่เขาไปเปลี่ยนในอดีตตัวละครต่างๆมันก็ยังคงเป็นตัวละครเดิมอยู่
อืม ใช่ใช่ใช่
เออ มันก็เลยอาจจะแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากนอกจากอดีต
อืม ใช่
อดีตที่เขาจะไปเปลี่ยนอืม
ไปเปลี่ยนเป็นอดีตแค่นั้น
แล้วเหมือนเขาน่าจะเล่นอดีตเยอะอะ
อ่ะใช่หนูว่าเรื่องนี้อ่ะเปลี่ยนกันเกินยี่สิบรอบอ่ะหนูว่าเปลี่ยนอดีตเกินยี่สิบรอบอ่ะ
เออ จริงจริง
เออน่าจะ
เนาะพี่ว่าน่าจะไปเล่นกับอดีต
อืม นั่นแหละแต่ว่ามันก็น่าสนใจนะเพราะว่าการย้อนอดีตในแต่ละครั้งอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราก็น่าจะเชียร์ด้วยและบางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าอย่าย้อน
น่าสนใจ เรามี acting ออกไปเออ
เออ น่าน่าจะสนุกตรงนี้เนี่ยแหละ
เออนั่นแหละ
เออเพราะว่ามันเหมือนเป็น part ความสัมพันธ์ของสามตัวละครอะเพราะว่าตัวกวิเขาก็กวิก็คือคริสใช่ปะ
ค่ะ
อ่ะเรียกเรียกชื่อจริงเลยละกันเราจะได้ไม่สับสน
ค่ะ ค่ะ
กวิเออเรียกชื่อจริงแต่เรียกกวิว่ะ <laughs> เรียกชื่อจริงเลยละกันก็มีกวินคริสแล้วก็อ้ายใช่ไหมที่แบบว่าเขาจะวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์ของเขากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเนี่ย
ก็มีแค่นี้แหละ
อืม
ที่แบบวนเวียนอยู่อ่ะ
ใช่ แต่ว่าตัวของคริสอะเปิดมาก็หลายปมนะที่เขาบ่นอะว่าไม่ค่อยมีเพื่อนพ่อตายนู่น
พ่อตายอืมเขาก็ไม่ค่อยเปิดเผยตัวจริง
อืม
คือเหมือนว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ ที่เขาบอกว่าเออมึงก็กลับมาเป็นตัวของตัวเองสิเออน้องอ้ายอาจจะชอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมนั่นแหละทุกคนก็ส่วนส่วนใหญ่ปมน่าจะอยู่ตรงนั้นต้องอยู่ตรงนั้นแหละเพราะต้องคอยเปลี่ยน
อยู่ตรงนั้นมาเลยต้องต้องเปลี่ยนแล้วอีตัวเปลี่ยนนี่อีกอะถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้จะทำยังไงเออ
<laughs> ต้องคอยเปลี่ยน เออเนี่ย
อีตัวตัวกลางเนี่ย
น่าสนุกตรงนี้เนี่ยแหละ
อืม
ถ้าเกิดหายไปนี่ซวยเลยนะ
ใช่เราต้องไปซ่อมอ่า
หนูว่าต้องมีหาย
หายทีนี้ก็อยู่แต่ในอดีตแล้วไม่ต้องกลับมาแล้วปัจจุบัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยสามารถเลือกตอนจบได้อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ โอ้โหอันนั้นหกศูนย์เก้าแล้วแหละ
เออเออ
เอางี้แล้วกันทุกคนใครแบบว่ารู้เรื่องย่อๆหรือว่าอยาก spoil อะไรนิดหน่อยอะมาเล่าให้พวกเราฟังกัน
อืม ใช่ค่ะ
เนาะมาบอกมาบอกหน่อยว่าควรไปอ่านนิยายไหม
อืม
หรือว่ามารอลุ้นในซีรีส์ได้อะไรอย่างเงี้ยมันสับสนมากไหมอะไรยังไงเงี้ยมาขายกันหน่อยเนาะ
ไม่ต้องอ่าน อืม ใช่ค่ะใช่ใช่
เอางี้ดีกว่าแต่ถ้าจะแนะนำให้อ่านอะจะมีคนอ่านแค่คนเดียวนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ไม่อ่านแน่นอน
ก็คือนัท <laughs> พี่แก้วเขาจะไม่ใช่สายอ่านหนังสือนะทุกคน
ใช่ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นมาเมาท์มอยกันหน่อยเนาะว่าถ้าเกิดไม่อ่านมาจะเข้าใจไหมอะไรยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าอยากให้ทำก็คอมเมนต์บอกนะคะทุกคนเราจะได้รู้ว่าอยากให้ react ซีรีส์เรื่องนี้
เออมีคนตามอยู่
เนาะว่ามีแฟนของคริส มีแฟนของกวินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
รอให้เรา react อยู่เนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
คลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมคอมเมนต์นะ บ๊ายบายค่ะ